ถ้ายังมีเหตุขัดเคืองใจกันอยู่เนี่ยไม่ว่าเขาจะรู้หรือไม่รู้ก็ตาม เราจะถูกพระเจ้า นำไปมอบให้ผู้คุมผู้คุมจะกักขังเราผู้คุมนั้นคือซาตาน ซาตานจะกักขังและควบคุมเราหมายถึง การควบคุมและการกักขังนี่หมายถึงอะไรรู้ไหมครับ ความรู้สึกทุกข์ความรู้สึกเจ็บปวดความรู้สึกเครียดแค้นความรู้สึก ไม่ให้อภัย นี่คือการถูกจองจำ พระเจ้าจะปล่อยให้เราถูกมารซาตานครอบคุมเขาเรียกควบคุมความคิดถูกกักขังในในกรงขังความคิดแห่งความทุกข์นั่นแหละ และพระบิดาบอกว่าเราบอกความจริงกับท่านว่าท่านจะออกไม่ได้ จนกว่าจะใช้หนี้หมด ทุกบาททุกสตางค์ การว่าใช้หนี้คืออะไร การใช้หนี้หมดคืออะไร เราจะคืนดียังไงมันคืนดียาก พระบิดาบอกให้เราปรองดองโดยเร็วเคลียร์โดยเร็วนะครับอย่าเพิ่งไปถ้า ตอนต้นก็บอกว่าถ้ากำลังถวายเครื่องบูชาให้กลับไปคืนดีก่อนนะถึงจะคือถวายเครื่องบูชาได้คือพระเจ้าไม่รับอ่ะ ไม่รับเลย จิตใจที่ขมขื่นเกลียดชังจิตใจที่อคติพระเจ้าไม่รับ ดังนั้นแล้วจะเคลียร์ยังไงอ่ะมันจะปรองดองไงก็ใจมันเจ็บอ่ะ มันมันมันลืมไม่ได้อ่ะ มันให้อภัยไม่ได้ มันจะเคลียร์ยังไงอ่ะ พระบิดาบอกให้เราปรองดองอ่ะ โดยตัวเราจะทำเองอ่ะไม่ได้หรอก แต่พระเจ้าบอกว่า เราจะต้องถ้าไม่คืนดีหรือไม่เคลียร์ไม่ให้อภัย เราจะต้อง ถูกจับขังจนกว่าจะใช้หนี้หมด ทุกบาททุกสตางค์ มีคนหนึ่งเนี่ย ที่จะใช้หนี้นี้แทนเรา คือพระเยซูคริสต์ เราไม่สามารถที่จะใช้หนี้ด้วยความสามารถของเรากำลังของเราไม่สามารถชนะความรู้สึกนั้นได้ครับ ไม่สามารถชนะความเจ็บปวดความขมขื่นความเกลียดชัง ได้ด้วยตัวเรา ถ้าเรา ไม่ยอมรับว่าเราสมควรที่ต้องถูกลงโทษก่อนแต่พระเจ้าต่างหากที่เป็นผู้ใช้หนี้แทนเราไม่ถือโทษเรา และเราได้รับพระคุณนั้นฟรีไหม ฟรีไหมครับ เราได้รับจากพระเยซูฟรีไหมและทำไมเราไม่ให้คนอื่นฟรีๆอ่ะทำไมเราไม่ให้คนอื่นฟรีๆทำไมเรา ไม่เอาสิ่งที่เราได้รับจากพระเจ้าไม่ใช่ของเรานะฟังอีกนะ การให้อภัย การไม่จดจำความผิดการยกโทษ ไม่ใช่โดยความพยายามที่เราจะทำได้ และเราก็ทำไม่ได้เพราะเราเจ็บปวดอยู่แต่พระเยซูคริสต์ต่างหากที่กระทำต่อเราก่อน ยกโทษเราก่อน เราแล้วเมื่อเราได้รับพระคุณแบบนี้จากพระเยซูฟรีๆคือไม่พระองค์ไม่ถือโทษเราและยกโทษเราฟรีๆทำไมเราไม่เอาสิ่งที่พระเยซูกระทำกับเรา ฟรีๆนั้นมอบให้กับคนอื่นล่ะ มันจึงไม่ใช้ความสามารถของเราที่จะให้อภัยแต่เราเอาพระคุณที่เราเคยได้รับจากพระเยซูให้กับคนอื่นไง และเราจะตระหนักว่าเราทำไม่ได้ แต่เราได้รับฟรีจากพระเยซูเราก็จะเอาสิ่งที่พระเยซูกระทำกับเราฟรีๆนะมอบให้คนอื่นด้วย